ฤกษ์มงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 ตุลาคม 2568 จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญรวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตาม ที่คุณสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เลยนะครับ แล้วก็มา 14 นะ 13 14 16 นะ แล้วก็ 19 ครับ 4 วันเลยนะฮะ 13 14 16 19 ตุลาคม 2568 13 14 16 19 ตุลาคม 2568 ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ